ลูกสาวโทรมาพี่น้องบอกว่าว่างก่อนโดยสิทาขีบโดย โทรกับเครื่องไอแคทต่อ
เขาหุ้งน่ะบ่ต้องลงหอนมัน
ไทยนาฮะกับเครื่องทง
มาปิ้งหมูลงอีกกระจมโนอีกจังหน่อยก็ได้
จมมึงมาปีงโล
แตกมาเลย
ตานั่งนั่งตามันทงหนึ่ง
นี่บอกว่าดำจะเห็นไหโลด
นั่งตามันทงหนึ่งมันบ่มีน้ำตาล
ซื้อน้ำตาลมาสิ
ซื้อน้ำตาลก็กะทิมาป้าจะเฮ็ดให้
ใส่แดกเฮ้ยมื้อแรกก็ลงไปไถนาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
อ้าวแกงหน่อไม้แหละเลยติดส่วนในหม้อนะพลัง
กูนี่แกง
แกงมาได้เฮ้ย
อีใจเด็กเก่ง
อุ้ยคือมือแท้
สุบนะกู
ดูอันนี้ก็หอบเอาออกสิวะไอ้สัส
คาร์บออีใจเด็กมาพ่อ
บอกบอกว่า
โอ้ยถวยกูมา
บอกว่าแหกเมื่อน้ำตาลกับมันกะทิมาเห็ดว่านน้ำตาลให้เจ้า
โอ้ย
ลงลงมา
เมื่อกะเห็ดก็แห้ง ทั้งมักอื้อทั้งมักแตงมักตาล
ใช้ของขวัญเลย
คือบ่โทรหากับปะนี่ดิ
ว่ามาอื้อน่ะอยู่ตู้เย็นอยู่ลุง
แบ่งเมียอะไรแต่ว่า
บ่ต้องโทรหามันนะ
สบายดีพี่น้อง
แบ่งแล้วแบ่งแล้ว
นี่เมื่อไหร่ก็เอาลงให้เขา
กินแล้วจังเอาลงหามัน
แบ่งไว้เบิ้ลแล้วทุกอย่างแล้ว
อืม
คือบ่ปลุกลุง
อืมให้มันนอน
ผัดหน่อไม้สุกหน่อไม้แกงหน่อไม้
กูบอกเขาผ้าน้ำดอก
โอซินตักหมูใส่กับให้คอยเนี่ย
ผัดตัวนี้นะ
แกง
โอซินตักหมูให้คอย
บ่าวมีเท่สิเลย
เช่น โอ้ย
ไอ้กินน้อยออกมาทำไม
ใส่เอือบ
มึงดูจะแตก
มันรวยๆอยู่บ่
สบายดีพี่น้อง
จนงานจะเป็นกันขับอยู่
เนี่ย ความยันบ่ทัน
ขออนุญาตยืนกินพี่น้องเอ้ย
เออคอยหู้แล้วก็สิใส่แม่ปุ้งนี่เมื่อซื้อมาหนัดให้
ผู้ได้กระจ่องกันแต่พัดอย่างเดียว
ขออนุญาตยืน
อิด
นั่งเฮา
ผู้ได้คือกินกิโลแท้อันนั้นนะ
ปุ้งใส่ปุ้งมาสู้
อิด
แม่ปุ้งน้อย
ตัวนี้ปุ้งน้อยตัวนี้ปุ้งใหญ่
แม่ปุ้งใหญ่เดียวตนบ่ได้
อ้าวบ่ได้เพราะว่ากูกูกินแน่นกู
แม่ปุ้งน้อยคือกิโลใช่ปะ
เอาขึ้นมาขึ้นมา
บ่ได้เละได้เพราะว่า
ดีๆนะกว่าเบิ่ง
บ่นะให้เจ้ากินโลดข่อยสิตักเอา
ขออนุญาตยืนละเบาเว้ย
ยืนเอาบ่ดิน
ยืนนะมันจังได้กินลายพี่น้อง
ฮ้อนบ่
หอน
ฮ้อน
อ้าวเจดำโอ้ย
เกณฑ์ทหาร
กระบาบเอื้อยกูได้สู้
อย่าปาก
ข้าลูกน้อย
อย่าปากคนบ่มีลูกได้เอาลูกนั่นอย่าปาก
บัดแม่มานั่งตากินเชยเนาะเจ๊ดำเอาไปไว้อยู่คุยหมดขั้นพุ่น
บอกกับบาร้านเลย
เว้ากับบาปลูกค่อยหลาย
คุยหมดกัน
ตามองกล้องอยู่
แห่งก็คือเขมรอยู่
อย่าปะอย่าปะเจ้าเขา
ใครว่าค่อยคือเขมรบ่
เจ้าเขาเขาปากให้อยู่นี่
ไอ้ยิบมานะแม่กินข้าวนี่
เขมรมาคือค่อยวะ
ปากเนี่ย
ครับมันปวดหัวให้
ค่อยตักไว้แล้ว
กินโลกิน
มันนอนรถ
มาเจ๊เอามา
โลบ่จ้ะ
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาไว้คอยกินข้าวก่อนเด้อ
ยืนกินโลพี่น้องเอ๋ย
โอเค
เกณฑ์ทหารและยืนกิน
โคตรลี
เยอะ
เมนก็ซื้อขนมมาฝากเจ้าจะบ่มา
อืม
เมื่อวานนี่
เอามานอนไปหนึ่งย่าง
ก็เสียประดำ
กินหวานมักตาลเด้อ
เอา ลุงกินหน่อยก็ได้กินน้ำตาลอีกเลย
เจ้าบ่มาก็ซื้อขนมมาฝากเมื่อวาน
กินหมดเดี๋ยวได้ลอย
กินเบิร์ดแล้วได้ไหมเท่า
สิหายแล้วเนาะ
อืม
ยังก็
จักได้ยินแต่อาเรียรอ
แม่ม่านยืนกินข้าวเฮียงกันพี่น้อง
เอา
ม่านน้อย นั่นแหละยืนกินนั่นแหละมันถึงออกง่าย
อันนี้มารใหญ่
อันบัดติ้วเขาติ้วเขาก็บ่ออกมา
หาที่เผาเนี่ยเฮ้ย
มันก็ยาวไร
เอาก็ยังว่าจุกเขามาคือบอกมา
ให้เขาเลยมาวะ
เหนียวอุ้ยขอเจ้าก็ยังพอได้จาน
แกงฮวกแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ผัดหน่อไม้
ซุป
พัดน้ำมันใส่หมู
ซุปหน่อไม้ก็จะกินกับอันข้าวเจ้าก็จะเป็นบ่
แม่ม่านน้อยก็ไปยืนกินอยู่หลังกล่องบอก มีแต่พวกเกณฑ์ทหารกิน
ฮะ บ่บ่ข่อยหากะมากินมื้อนี้แหละ
ใส่ใส่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหน้าอยู่
แซ่เจ้าว่าเจ้าเสียหน้าอยู่วันปัง
อยู่พี่
อืมเฮ็ดไปดิ
เออใช่เจ้าว่าเจ้าสิมาเห็นหน้าอยู่พี่ มื้ออื่นอย่างสิมา
ขนมเบิดยัง
เจ้าเด้อมินนี่
ขนมเบิดพอแห้งลุงกินหน่อยกินเบิดเลย
มื้อน่ะตัวว่าพอสินกินก็ให้
แซ่บอะไรพี่น้อง
เจ้าหาบ่มาเฮ้ย
เอาซะแดก
ซื้อมากินเบิดแล้ววะ
อืมสู้ไปไปลิกินผู้เดียวมากินน้ำหมูติเฮ้ย
เจ้าบ่มาเขากินเบิดซื้อคุกกี้มาสองถุง
ยืนเกณฑ์ทหาร
คนเป็นคนว่าเป็นเนาะแม่แม่ติ
อ้าวเอวโตกินข้าวเลย บ่อยากบ่
หวาน น้องสวยอ่ะ
นี่จนอยู่แซ่บ
เอาน้ำไปเด้ออีลอย
ตัวนี้มันแซ่บแบบ
บ่จนยังมันจะแก่จนยังอ่อน
เอาจิ้บเขา
เออไม่ได้แก้
จิ้บเขากับบ่ได้สู้
ไปยังมันไปยัง
หนักหมูกู
ให้มันกินลูก
อ้าวฮ่าฮ่า นมออกแห้งจนสมัคร
เอายังให้เพิ่น
แขกได้ถามวันลงไปส่งข่าวแขกบ่
เจ้ามาแจกให้
มันมีแขกอยู่บ่
ร้อยร้อย
ไทยให้ได้กันแล้ว
ร้อยขอสิซิม
แขกที่ไหน
หนูจะมาซอย
หน้าตาขาวคัก
พอสิตักหมูให้นี่เอาแต่หมูกับน้ำบ่เอาผัก มึงบ่เอาในไม้
โอ้ยย่องอีกคราวนึงดู
ดึกไม่พอใจนะ
อุ้ย อัน
สวัสดีครับ
เมื่อหนาจะได้ตื่นมากกับไปเปิดเห็นแต่ไล่สวย
คือ คือบ่เอิ้นเขาเจ้ามากินข้าว
ยังแบ่งไว้อยู่ ก็ให้เอื้อยเอาลงไป
ห่อตัวได้ลูก
บ่ได้ไม่ได้ห่อได้เขากินเบิดแล้ว
หมอดำนั่นแหละหมอ
เอา
ร้อยใส่สายตาฟาด
หน่อไม้ใส่
ๆห่อสบายดีพี่
ลุงแหละ
มันมืดแล้วเฮ้ยหมูน่ะเฮ้ย
น้องแล้วปะเนาะสบายดีพี่น้อง
เอา
ห่อตัวนี้พอตกตอนมานะ
แต่ละแต่ละ สายตา
สู้กิโลละสิกินบ่เบิดละบัดนี้
กินไปแล้ว
ใส่แดกนะ
ลุงแหล่นะมากินมันหมักตาลจะเบิดละลอย
ผดโพได้สู้ใจแดด
ตั้งให้แพ้นี่
กินโลด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ต้องขอเองสวย
ท่านสิเห็นเพิ่น
กินก่อนเลยนะ
เอา
ทั้งซุปทั้งแกง
ครัวน่ะกินแกงพี่เมียน่ะจะกินผัด
แต่ว่าให้ขยันบ่ท่าน
ตาก้อนหมู
ตักไว้ก่อนหมู
ได้กินตำลัง
แม่นี่แหละชีวิตแม่อ่อนป้านี่ยังพากันมาอุลุเละ
ดีแต่ยังบ่ได้เป็นงู
กูนี่มาหัวขน
มันยังกระเบา
มานยา
มันยา
การเสือบอกคนดัก
เขามันเขาไม่ให้กินนมตัวเองเหมือนเธอนะ
อ๋อเหรอ
ข่อยได้มี
นกกระมาคือกันได้
อ้ายซื้อมา
ข้าวชอบหนึ่งสิเบิดอะไรยังฮู้น่ะบ่จักเทื่อ
อาจารย์นะ
เพราะว่าได้ยั่งบ่
ยังสองสอบกลัว
สีแล้วเลย
ยังแล้ว
เพราะว่าน่ะมีอยู่หางพระได้สี
ตัวซีแล้วก็ยังอยู่ อ่ะ
เอาเลยเลย
อย่าไปซื้อพอเสียเงินเด้อบัดนี้เด้อ
อืม
มีอยู่
มี
เดี๋ยวมือละมาเด้อ
ก็ก็บอกเออ
จิวให้กินบ่จะดับ เมื่อละมาจิวให้กิน
ก็ก็บอกไอ้สิพัดยังล่ะเอากระหุ้งมาหุ้งไงเด้อนี่สิพัดหมูนี่
แกงหน่อไม้
บ่มีแนวบกเลยพัดหน่อไม้สิเบิดก่อนสมบัติมีอยากเทติ่มแกงหน่อไม้
ยังบ่มีไผตักอันนี้หมูหมดแล้ว
โนจักอยู่
เมื่อก็มา
บ่ลา
เอาไปเททิ้งเหรอ
อืม
เพราะมันมีแต่หน่อไม้หลายผลโต
หมูบ่กินกระตาก
โอ้ยลักษณะหน่อไม้
เอาก้า
โอ้ลืมมานั่งมันชมตัวเอง ไปหาหนังกิน
เอาดิ
เอาอยู่ซ้าย
จอยมาพอแห้ง
มีแต่นางมันกระตากมันกว่า
โทรศัพท์เย่ของไผ
ของหนู
โอ้ยจีกี่เมานะกูห้องกูห้องบ่หับ
มันไปเอาแล้วอีจอยนะจนมาจนมันเมื่อลาบอยู่เพื่อนหย่ามาเลย
บ่แม่นพี่น้องอันคนในบ้านนี่แล้วเมาโทรมาหาเอื้อย เป็น เอฟ ซี เอื้อยพี่น้องเอ้ยกูบ่าวเฒ่าดอก
มากินแหน่นะ
เอาอยู่น้องบรรณบ่
มันก็ปล่อยบ่
ไปขุดมันมาต้มหวาน
เจ้าคือพันแห้งใช่บ่
อืม
ป้านนี่ล่าว่าคนหลายๆมึงยังกินหมดแล้ว
น้องเอ้ยอ้อม
มีปลาดาวบ่
แม่ม่านยังคือกินข้าวหน่อยเขาดีแท้
เท่าจ่อยเอามาใหายเด้มาให้อีแม่แม่แรงอีแม่สิลาบอันนั้นอีจ่อยแล้ว
รู้แม่แม่ม่านกินข้าวนะปั่นเดียว
จะไปเอาน้องใดบ่
เอาใช้
ต้องร้องไผได้แล้วว่าเนาะ
อันนั้นอีจ่อยปั้นบักใหญ่เลยดิแม่แรงอีแม่สิลาบ
เออลูกอียาวดึงหู
ดึงผมงอน
เนี้ยไปเลยได้ดึง
เล็ดกับบ่ตา
อันนี้เอา
คุณ
ทุเรศ จำเนี่ยแหละจำเนี่ยแหละโอ้ย
มันหิวนมจะพอมันจังอยาก
โอ้ย ตอนที่เอาพวก
พี่น้องเอ้ยรถนี้เฮากินข้าวจับโทรศัพท์ห่วนอยู่
เอาบ่ได้กิน
บ่ทันเขา
บ่ทัน
หันไม่ที่ตอนหมูเบิด
บ่ต้องกินไปน้องเอ้ย
อันนี้บ่แซ่บเท่าตัวเก่าตัวเก่ามันสิหอมหวาน
สันบ่เฮ้ย ตัวเก่าช่อเฮ็ดดำๆเนาะช่อเฮ็ดอยู่ลุ่มเนาะ
อืม
เอ้ย
ขอโทษขออภัย
น้ำนั่น
ตัวเก่าตัวใหม่กับป้าเฮ็ด
เฮ้ยได้น้ำนั่นแกงหน่อไม้นะ
ตัดแหะตัดพัดแหะ
ตัวนั้นกระปุก
ไม่ต้องปรุงหวานแซ่บหวานหน่อย
มันดูคอยจะแซ่บหน่อไม้
ตัวทงยางนะจะดำผิดบ้านกันเลย
ใส่น้ำละลายได้กันพัด
แซ่บหน่อไม้มันตัดยังขวยปีปี
หน่อไม้ในพัด
เอา
เมนูหน่อไม้พี่น้องแกงหน่อไม้ซุปหน่อไม้ผัดหน่อไม้
ตีกันย้อนพัด
มุกขั่ว
อย่างอื่นก็บ่กินจะกินผัก
บอกซินนะกินชมจ่อย ผู้เมียก็กินน้อยเดียวผัวก็กินน้อยเดียว
ปลูกแล้วกิโลกิโล
กินรสนะของเราเนี่ยจงไม่ให้เราอยู่ จะได้ตื่นมาแบบไปเปิดเทนสภาซี่ขึ้นเหมือนนะ
เจ้าเนี่ย ตื่นมาผมอยากกินแล้วแต่
แน่เกี้ยงเว้ย
เออเบิดบ่
อะไร ไหนกัน
เอาเอา
เกี้ยงกูเห็ด
ร้านกูหายน้ำหวานน้ำตาล
คุณอาทำไมไม่แบ่งให้หนูมั่งคะเนี่ย
ขึ้นใหม่โลดเห็ดใหม่เห็ดให้กินใหม่
อาตูดกันด้วยฮะ
ยาวกะทิกับน้ำตาลออกมาใหม่ไปเห็ดใหม่ไปขึ้นมาโลด
ไปชื่อไปยังไง
ล็อกสามเนี่ย
ต้นไข่
มันโพ่น
มันขึ้นมาแล้วมึงไหนมันเบิดได้ แต่มันยังอ่อนยังยังกำลังสิแก่
หาคนไปขึ้นแล้วนะ
ไม่ใช่
แถวหน้าก็แหละผม
เรามีคนไปมึงดูสูจากเหตุจากเหตุเนี่ย มึงดูขนาดมึงดู
อยากนอน นี่ก็มาหมุนหัวอีกคนนึงนะ
มาจะเลยนะ ย่างไปหากูดอกไม้เนี่ย
มันระโพดโพดเนาะ เอาไปมาระเบิดจะพัดมาไหม
เจ๊ดำไหนว่าแซ่บทำไมมากินผัก ของเธอทำไมไม่กิน
เกิดเหตุ
เดือด
เกิดเหตุผ้าขาว
กระตุกนาย
ผ้าขาวบิน
นี่ไปเหยียบชนนี่มันเดือด
ผัดหน่อไม้กลายเป็นแกงหน่อไม้
มันไม่ได้ตอบเนี่ยนะ
ค่ะ
กระตุก
ผัดแกงน้ำไม้เนี่ย
กระตุกปิวพี่น้องเลย
หัวหน้าจนเสด็จ
สดเด็ด
ไปเหยียบสดมันก็เดือดเงิบ
สู้ไปเป็นยังกระกระโดดแต่ว่าลึกกระทึก
กินอยู่กับบ่
ญาติประธานเจดำตักพัดน้ำไม้
พี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้
ผ้ากระโดดมาใส่
เอาแกงหน่อไม้มาใส่
เดี๋ยวเราไปดูไอ้ไปพอกันคลิปนะพี่น้องฝากเบิ่งฝากส้มนี่ด้วยจ้า